สิ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกใบนี้ให้เติบโตนั่นก็คือธุรกิจครอบครัว ธุรกิจครอบครัวจะมีความมั่นคงและยั่งยืนกว่าธุรกิจทั่วไปถึงสองเท่า และในประเทศไทยนั้นก็มีธุรกิจของครอบครัวอยู่ถึงร้อยละเจ็ดสิบจากธุรกิจทั้งหมดของประเทศ และนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกคนอยากรู้ความลับที่มาและวิธีการสร้างธุรกิจครอบครัวให้ประสบความสำเร็จและเป็นกำลังที่สำคัญให้กับการพัฒนาประเทศยิ่งขึ้น ครั้งแรกกับรายการเรียลลิตี้ที่จะเจาะลึกตีแผ่ทุกเรื่องราวของครอบครัวผู้กุมเศรษฐกิจของประเทศไทย เบื้องลึกของปัญหาต่างๆและการแก้ไขปัญหาของธุรกิจระดับประเทศจะถูกเปิดเผยขึ้นที่นี่ สิบ สัปดาห์ต่อไปนี้ กับเจ็ดทายาทครอบครัวธุรกิจชื่อดัง พวกเขาจะพาเราไปรู้จักชีวิต เรื่องราว และความลับของธุรกิจที่จะมาเป็นแนวทางความรู้ในการแก้ไขปัญหาให้กับนักธุรกิจทั้งประเทศ และนี่คือรายการ Family Secret เตรียมพบกับเรื่องราวของคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ทายาทธุรกิจชื่อดังของเมืองไทย กับเรื่องราวของความสัมพันธ์ความท้าทายปัญหาและความพร้อมในการรับไม้ต่อจากครอบครัว โดยการให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจครอบครัวมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทั้งสามท่าน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสาวณีไทยรุ่งโรจน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยผู้เชี่ยวชาญทุกปัญหาของธุรกิจครอบครัว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกชัยอภิศักดิ์กุลคณบดีคณะบริหารธุรกิจและผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาธุรกิจครอบครัวมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และผู้เชี่ยวชาญพิเศษจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่จะสลับสับเปลี่ยนไปในทุกสัปดาห์ รายการ Family Secret จะตามติดชีวิตทายาทธุรกิจทั้งเจ็ดคน เพื่อเข้าใจถึงเรื่องราวปัญหาและวิธีการแก้ไขในธุรกิจครอบครัวทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ความฝันไม่ตรงกับธุรกิจครอบครัว การเข้ามาของบุคคลภายนอกครอบครัว การจัดระเบียบของครอบครัว การส่งมอบไม้ต่อทางธุรกิจ การวางตำแหน่งและหน้าที่ของคนในครอบครัว การแยกแยะความสัมพันธ์และธุรกิจ ทัศนคติของคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ทุกความฝันความคาดหวังของทายาทรุ่นต่อไปจะถูกแก้ปัญหาได้อย่างไร ความลับความสำเร็จที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน กำลังจะถูกเปิดเผยขึ้นที่นี่ ในรายการ Family Secrets ไขความลับทายาทธุรกิจ